หนังสือเสียงเรื่องเจ้ารัตติกาลแผ่นดินเถื่อนเล่มที่14ตอนขวางดาบชิงรัก ฮูหยินที่มีอำนาจเต็มค่ายตระกูลอุ๋ยพื้นที่ถีซีซือโอบกอดบุตรชายอายุ9 ขวบที่สืบทอดตำแหน่งทูซือ ให้การต้อนรับเหวินอ้าว นางอดครวญว่าค่ายตระกูลอุ๋ยทำสงครามกับหุบเขาจันเย็นตอนนี้ชนเผ่าแมวดิบยังลงจากเขาจับตัวขุนนางที่ดูแลถีซีซือขึ้นเขาพวกนางสองแม่ลูกไม่ทราบทำอย่างไรดีเหวินอ้าวบอกว่าแมวดิบลงจากเขาเพราะความแค้นกับตระกูลจางสำหรับตระกูลอุ๋ยนี่เป็นโอกาสอันดีควรจับมือกับชนเผ่าเก๋อตอเหล่า ต่อกรกับขุนนางที่ดูแลถีซีซือ ทั้งด้านเย่เสี่ยวเทียนหาโอกาสไปเยี่ยมเยือนขุนนางที่ดูแลถีซีซือกับพวกที่ถูกคุมขังพบว่าทุกคนถูกจับให้อยู่ในคอกสัตว์เลี้ยงมีวัวแพะและม้าอยู่เป็นเพื่อนส่งกลิ่นคลักคลุ้งอบอวลแต่ไม่มีอันตรายถึงแก่ชีวิตเย่เสี่ยวเทียนค่อยคลายใจลงส่งคนลงจากเขาไปยังที่ทำการถีซีซือบอกให้ทั้งหมดวางใจ จากนั้นเดินทางไปยังเมืองถงเหยินบอกกล่าวต้นสายปลายเหตุของเรื่องราวยืนยันว่าตนเองจะหาทางไกล่เกลี่ยกับกลายจากอาวุธเป็นแพรพันเย่เสี่ยวเทียนยังเรียกตัวอินโกเล่ากับเต๋อกวาเหล่า มาหารือเรื่องอนาคตของค่ายภูเขาปัญหาอยู่ที่ทั้งสองไม่มีข้อเรียกร้องทางการเมืองทั้งไม่ทราบว่าตนเองควรทำอย่างไรสำหรับกับเก๋อตัวเหล่าท่านผู้วิเศษที่เป็นบุตรเขยให้ตนเองลงจากเขาตนเองก็ลงจากเขาผู้ใดข่มเหงรังแกเขาเขาก็จะตอบโต้กลับไป สำหรับอินโกเล่าเพียงคิดเผยแพร่ลัทธินิกาย เหล่าหลวงจีนและนักพรตสามารถท่องทั่วแผ่นดินตนเองเป็นผู้อาวุโสนิกายเทพคุณไสยไหนเลยทำไม่ได้ เย่เสี่ยวเทียนเองก็อับจนปัญญาต่อญาติผู้ใหญ่ทั้งสองได้แต่เปิดแผนการอนาคตของค่ายภูเขาต่อพวกเขาขณะหารือกันพลันปรากฏหญิงสาวสวมกระโปรงแดงพิมพ์ลายดอกด้วยขี้ผึ้งนางหนึ่งพลิ้วกายเข้ามาดุดนางแอ่นที่ร่าเริงตัวหนึ่ง ร้องเรียกสดใสว่าพี่เขยพี่เขย มีเฒ่าชราแซ่เหวินผู้หนึ่ง มาเมียงมองที่เชิงเขาดูไปไม่คล้ายเป็นคนดีถูกคนของพวกเราจับตัวไว้มันบอกว่ามันเดินทางมาพร้อมกับท่านต้องการพบท่านหญิงสาวนางนี้มีอายุ 16-17 ปีเรียกว่าใช่หนี มีส่วนคลับคล้ายกับน้องสาวตะวันตัวหนีเป็นหลานสาวของเก๋อตัวเหล่า เย่เสี่ยวเทียนไม่ต้องการเปิดเผยศักดิ์ฐานะแท้จริงออกไปสั่งคนห้ามมิให้คนในชนเผ่าเรียกหาเขาเป็น ท่านผู้วิเศษ ใช่หนีจึงเรียกเขาเป็นพี่เขยเย่เสี่ยวเทียนทวนคำว่าแซ่เหวินนั่นเป็นซือแหย่ของตระกูลอุ๋ยนำมันขึ้นมาเถอะ ใช่หนีรับคำพลิ้วผลาจากไปไม่นานก็นำเหวินอ้าวเข้ามาเหวินอ้าวความจริงถูกจับมัดไว้ยามนี้ได้รับการแก้มัดออกทางหนึ่งนวดเฟ้นข้อมือทางหนึ่งยืนยิ้มต่อเย่เสี่ยวเทียนกล่าวว่าไต่เท้าเย่ท่านมีความสามารถใหญ่หลวงกลับขึ้นเขามาเป็นแขกเราผู้แซ่เหวินถูกจับมัดขึ้นราวกับโจร ใช่หนีเสยหน้าใส่กล่าวว่าผู้ใดให้ท่านมีคิ้วโจรตามุสิกท่าทางลับๆล่อๆสมควรถูกจับไว้เหวินอ้าวได้แต่ฝืนยิ้มก่อนนี้เขาจัดเป็นชายหนุ่มรูปงามตอนนี้แม้มีอายุสูงวัยขึ้นแต่ยังสุภาพเรียบร้อยกลับถูกยาโถนางนี้เปรียบเปรยเป็นคิ้วโจรตามุสิก เย่เสี่ยวเทียนเดินเข้ามารับหน้ากล่าวว่าเหวินเซียนเซิงได้รับความลำบากแล้ว มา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 ท่านนี่เป็นหัวหน้าค่ายเก๋อตัวเหล่าท่านนี้เป็นวูซือประจำค่ายอินโกเล่า ท่านทั้งสองท่านนี้คือเหวินอ้าวเหวินเซียนเซิง เหวินอ้าวสลายรอยยิ้มประสานมือต่อคนทั้งสองกล่าวว่าเก๋อใจจูวงเล็บหัวหน้าค่ายแท้เก๋ออินวูซือเหวินอ้าวขอคารวะเก๋อตัวเหล่ากับอินโกเล่าเห็นเหวินอ้าว ให้ความเกรงอกเกรงใจต่อเขาจึงคารวะตอบกล่าวว่าเหวินเซียนเซิงเชิญนั่งเหวินอ้าวสุดกายนั่งลงเย่เสี่ยวเทียนกล่าวอีกว่าข้าพเจ้ามาถึงก่อนเหวินเซียนเซิง2 วันจึงสอบถามความขัดแย้งระหว่างเก๋อใจจูและอินวูซือกับขุนนางที่ดูแลถีซีซือขุนนางที่ดูแลถีซีซือกับพวกแม้ถูกจับตัวขึ้นเขาแต่ไม่ได้รับอันตรายใดเหวินอ้าวกล่าวด้วยความยินดีว่าอย่างนั้นประเสริฐสุดก่อนที่เราผู้แซ่เหวินจะออกเดินทางแต่เท้าเจียนโจกำชับให้เราผูกสัมพันธ์กับเก๋อใจจูเนื่องเพราะตระกูลอุยเรามีสายแยกอยู่ที่สีซีซือ ถูซือรุ่นปัจจุบันเป็นเด็กชายเยาว์วัยตอนนี้เกิดเหตุการณ์สู้รบสร้างความไม่สบายใจแก่มันเราผู้แซ่เหวินจึงไปที่ค่ายตระกูลอุยทำการปลอบขวัญรอถึงวันนี้ค่อยขึ้นเขามา เก๋อตัวเหล่ากระพริบตารอจนเขากล่าวจบค่อยกล่าวตามคำบอกของเย่เสี่ยวเทียนว่าพวกเราอยู่บนเขาจริงแต่พวกเราไม่ได้รับปากว่าจะอยู่บนเขาตลอดกาลตอนนี้เทพคุณไสยผู้ยิ่งใหญ่มีองค์การให้พวกเราลงจากเขาพวกเราจึงลงจากเขาแต่ขุนนางแซ่จางแห่งถีซีซือกลับลุกรานพวกเราครั้งแล้วครั้งเล่าเข้าใจว่าพวกเรากลัวมันหรือพวกเราเมื่อลงหลักปักฐานที่นี้ไม่ว่าผู้ใดอย่าคิดหมายขับไล่พวกเราไปเหวินอ้าวรอบระบายลมหายใจโล่งอกกล่าวว่านับแต่โบราณกาลมาหากมีชนชาติอื่นยอมอ่อนน้อมราชสำนักยินดีต้อนรับทั้งจัดสรรที่ดินทำกินให้ชนเผ่าในป่าเขายังใกล้ชิดกว่าชนชาติอื่น ถือเป็นลูกหลานต้าหมิงอยู่แล้วหากพวกท่านยอมขึ้นทะเบียนสำมะโนครัวอยู่ภายใต้การปกครองของราชสำนักราชสำนักก็จะจัดสรรที่ดินให้ค่ายตระกูลอุยเราก็ยินดีสถาปนาความสัมพันธ์กับเก๋อใจจูเป็นบ้านใกล้เรือนเคียงกันเก๋อตัวเหล่าไม่มีความคิดอ่านใดพอฟังจึงกวาดสายตาไปยังเย่เสี่ยวเทียนเย่เสี่ยวเทียนก็ก้มศีรษะกระแอมไอคำหนึ่งเก๋อตัวเหล่าเห็นเขาผงกศีรษะจึงตอบตกลงทั้งสองพอบรรลุข้อตกลงก็ฉวยโอกาสตีเหล็กทั้งที่ยังร้อนเหวินอ้าวลงจากเขาไปยังค่ายภูเขาตระกูลอุยนัดหมายให้หูหยินที่มีอำนาจเต็มทำสัตยาบันกับคนเผ่าเก๋อตัวเหล่าเหวินอ้าวเลือกภูเขาปากแพะเป็นสถานที่ทำสัตยาบันของทั้งสองฝ่ายภูเขาลูกนี้ไม่สูงนักแต่ปรากฏยอดเขาสองลูกตั้งหันหากันลักษณะคล้ายเขาแพะ ทั้งสองฝ่ายทำสัตยาบันที่ปากหุบเขาหากว่าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดบังเกิดจิตคิดร้ายอีกฝ่ายก็สามารถถอนตัวจากไปหูหยินที่มีอำนาจเต็มค่ายตระกูลอุยเดินทางไปสำรวจดูภูมิประเทศของภูเขาปากแพะค่อยเห็นชอบด้วยค่ายตระกูลอุยติดต่อกับชนเผ่าเก๋อตัวเหล่าย่อมไม่รอดพ้นจากสายตาของตระกูลกวาจีหุบเขาจันเย็นหัวหน้าชนเผ่ากวาจีเห็นว่าชนเผ่าเก๋อตัวเหล่าจับมือกับค่ายตระกูลอุยหากตระกูลกอจีเข้าร่วมก็สามารถเฉือนเนื้อจากจางจือฝูชิ้นหนึ่งจึงสั่งให้กวาจีเก๋อหลงผู้เป็นบุตรชายนำของขวัญไปคำนับเก๋อตัวเหล่าส่วนตนเองปลอมตัวเป็นไพร่พลหุบเขาจันเย็นร่วมทางไปเก๋อหลงนำของขวัญขึ้นเขามาเย่เสี่ยวเทียนพอได้รับรายงานยินดียิ่งนับตั้งแต่เก๋อตัวเหล่ามาถึงพื้นที่ถีซีซือตระกูลกวาจีก็วางเฉยรักษาความเป็นกลางไว้ตอนนี้กวาจีเก๋อหลงกำลังนำของขวัญขึ้นเขามาแสดงว่าตระกูลกวาจีใคร่ครวญดูเห็นว่าชนเผ่าเก๋อตัวเหล่ารบชนะสองครั้งคราตระกูลกวาจีตัดสินใจยืนอยู่ฝ่ายชนเผ่าเก๋อตัวเหล่าแล้วเย่เสี่ยวเทียนแทบร้องโพล่งว่ารีบเชิญออกไป แต่กล่าวแล้วก็กล้ำกลืนคำพูดไว้ไม่คิดแสวงท่าทีก่อนหากตอบถามเก๋อตัวเหล่าว่าใจจูเห็นสมควรพบกับมันหรือไม่ เก๋อตัวเหล่าเห็นเย่เซียวเทียนสอบถามตนเองจึงกล่าวฟังว่าตระกูลกวาจีมีข้อบาดหมางกับตระกูลจางเมื่อมีข้อบาดหมางกับตระกูลจางถือเป็นสหายของพวกเราย่อมสมควรพบปะสักคราเย่เซียวเทียนหัวเราะฮาฮากล่าวว่า <laughs> กล่าวได้ประเสริฐอย่างนั้นใจจูพบกับมันอย่างดูเจตนาการมาของมันข้าพเจ้าจะหลบหน้าไป เกิดตอนเหล่ารีบกล่าวว่าท่านผู้วิเศษใหญ่ต้องหลบหน้าเรื่องใหญ่เช่นนี้ย่อมต้องให้ท่านผู้วิเศษตัดสินใจ เย่เสี่ยวเทียนกล่าวว่า พวกท่านออกไปรับแขกก่อนสอบถามเจตนาการมาของมันรอสักครู่ข้าพเจ้าค่อยเข้ามาหากข้าพเจ้าเห็นว่าไม่ถูกต้องจึงสั่งศีรษะบอกใบ้ หากข้าพเจ้าไม่แสดงท่าทีใด พวกท่านก็รับปากได้อย่างเต็มที่เกิดตัวเหล่ากับอินโกเล่ารับคำห้องโถงนี้ว่างเปล่าไม่มีฉากกั้นอันใดเย่เสี่ยวเทียนจึงออกจากห้องส่วนเก๋อตัวเหล่ากับอินโกเล่ายืนอยู่หน้าประตูตึกรอต้อนรับกวาจีเก๋อหลง กวาจีเก๋อหลงสะพายดาบใหญ่สันหนา ประดับ9ห่วง นำผู้ติดตาม100 กว่าคนพร้อมด้วยของขวัญที่นำมามอบต่อชนเผ่าเกิดตัวเหล่าได้แก่เสบียงอาหารวัวและแพะผ้าพับผานไถ ยังมีเครื่องทอผ้าอีกหลายตัวเก๋อตัวเหล่ากับอินโกเล่าพอเห็นของขวัญเหล่านั้นสร้างความยินดียิ่งเก๋อตัวเหล่าต้องเข้ารับหน้าหัวเราะฮาฮากล่าวว่า <laughs> หัวหน้าชนเผ่ากวาจีกับนายน้อยเก๋อหลง เกรงใจไปแล้วเราท่านไม่ได้ไปมาหาสู่กันวันนี้นายน้อยเก๋อหลงนำของขวัญมามากมายถึงเพียงนี้เราจะรับได้อย่างไรกวาจีเก๋อหลงแม้ไม่มีเล่ห์อุบาย แต่ยังรู้จักมารยาทธรรมเนียมพอฟังทราบว่าคนผู้นี้คือเก๋อตัวเหล่าถึงแม้เก๋อตัวเหล่าต่ำเตี้ยกว่าเขาถึงช่วงศีรษะแต่ก็กำยำสูงใหญ่จึงรีบประสานมือกล่าวว่าท่านนี้คงเป็นเก๋อตัวเหล่าเก๋อใจจูแล้วผู้หลานกว่าจีเก๋อหลงขอเรียนถามสารทุกข์สุขดิบแทนท่านพ่อ หัวหน้าชนเผ่ากวาจีจูงแพะตัวหนึ่ง ใช้ผ้าโพกศีรษะลงมาถึงระดับคิ้วเห็นบุตรชายเจรจาอย่างเหมาะสมสร้างความปลาบปลื้มประโลมใจยิ่งเก๋อตัวเหล่ากล่าวว่าประเสริฐเราเพิ่งมาถึงที่นี้ไม่ทันตั้งหลักมั่นก็ต้องต่อกรกับตระกูลจาง ทั้งไม่มีเวลาไปยังบ้านใกล้เรือนเคียงตอนนี้รบกวนให้ท่านนายน้อยเก๋อหลงมาเยือนสร้างความละอายยิ่งกว่าจีเก๋อหลงฉวยโอกาสกล่าวว่าเก๋อหลงมาแทนท่านพ่อเพื่อคิดหารือเรื่องนี้กับใจจูตระกูลจางปกครองเมืองถงเหยินมา500 ปีที่ผ่านมาไม่เห็นผู้ใดอยู่ในสายตาผู้ที่ถูกตระกูลจางข่มเหงไหนเลยเพียงใจจูเท่านั้นเรื่องนี้พวกเราสมควรร่วมรุกร่วมถอยเกื้อกูลดูแลกันและกันเก๋อตัวเหล่ายินดียิ่งกล่าวว่านี่เป็นความปรารถนาดีนายน้อยเก๋อหลงเชิญเข้าพลางก็ของแขนกว่าจีเก๋อหลงก้าวยาวๆเข้าห้องโถงรับแขก หัวหน้าชนเผ่ากวาจีก็ส่งมอบแพะที่จูงมาให้กับสตรีของชนเผ่าเก๋อตัวเหล่าจากนั้นก้มศีรษะตามกวาจีเก๋อหลงเข้าห้องโถงรับแขกในผู้ติดตามทั้ง100 กว่าคนผู้ที่ติดตามเข้าไปถึงมีเพียง10 กว่าคน ทั้งสองฝ่ายเข้าห้องโถงรับแขกเก๋อตอนเหล่าเชิญกว่าจีเก๋อหลงนั่งลงแล้วกล่าว ชนเผ่าเราได้รับองค์การจากเทพคุณใสให้ลงจากเขามิคาดเพียงมาถึงที่นี้จางเจอฝูเมืองถงเหยินก็ส่งกำลังมาล้อมปราบเมืองถงเหยินมีพื้นที่รกร้างว่างเปล่ามากมายอาศัยอะไรปล่อยให้มันยึดครองกว่าจีเก๋อหลงกล่าวว่าใจจูหากคิดร้องขอเสบียงอาหารหรือทรัพย์สินเงินทองอาจง่ายได้และแต่ผืนดินเป็นชีวิตจิตใจของจางจือฝูเกรงว่ามันไม่ยอมรับปากตระกูลจางประพฤติผิดทำนองคลองธรรมผู้คนพาใจออกห่างตระกูลอุยตกลงร่วมมือกับชนเผ่าเก๋อตัวเหล่าแล้วนี่ไม่มีปัญหาใด คนกล่าวคำพูดนี้เป็นเหวินอ้าวพร้อมกับเสียงดังแม่นางใช่หนี ชักนำเย่เสี่ยวเทียนกับเหวินอ้าวเข้ามา ถึงแม้ว่าคนกล่าววาจาเป็นเหวินอ้าวสายตากว่าจีเก๋อหลงกลับจ้องจับที่เย่เสี่ยวเทียนสำหรับกับเย่เสี่ยวเทียนกว่าจีเก๋อหลงยึดถือเป็นศัตรูความรักตอนแรกเขารักชอบเสี่ยอิงอิงกลับถูกเย่เสี่ยวเทียนแย่งชิงไปต่อมาคิดตบแต่งจันหนิงเอ๋อก็ถูกสกัดขัดขวางยามนี้หลังจากถลึงมองเย่เสี่ยวเทียนสายตาก็จ้องจับที่แม่นางใช่หนีเห็นหญิงสาวนางนี้มีหน้าตาหมดจดสดใสยืนอยู่ใกล้กับเย่เสี่ยวเทียนกว่าจีเก๋อหลงต้องด่าทอในใจเด็กหน้าขาวไร้ยางอายใช้เล่ห์ลิ้นคารมหลอกลวงอิงอิงยังเกาะแกะแท้โลมหญิงอื่นนึกถึงตอนนี้บังเกิดความคิดขวางดาบชิงรักขึ้นเกิดตอนเราเห็นเย่เสี่ยวเทียนกับเหวินอ้าวมาถึงก็รีบลุกขึ้นกล่าวว่าแต่เท้าเย่เหวินเซียนเซิงพวกท่านมาแล้วเอ่ยถึงตอนนี้ได้ยินกว่าจีเก๋อหลงกล่าวว่าเย่เสี่ยวเทียนที่แท้เป็นท่านคล้ายกับว่าที่ใดมีเรื่องสนุกสนานล้วนมีท่านอยู่ด้วยเย่เสี่ยวเทียนยิ้มพลางกล่าวว่าเก๋อหลงท่านก็เช่นเดียวกันนี่เรียกว่ามิใช่คู่อริไม่พบกันใช่หนีพอฟังต้องครุ่นคิดพี่เขยกับเจ้าตัวใหญ่นี่รู้จักกันฟังจากน้ำเสียงคล้ายเป็นสหายกัน พลางสำรวจดูกว่าจีเก๋อหลงตอนแรกนึกชมเชยรูปร่างอันสูงใหญ่ของเขาจากนั้นสำรวจดูหน้าตาของเขาเห็นว่าไม่สมควรใช้คำคิ้วโจรตามุสิกไม่ทราบบรรยายอย่างไรดีกว่าจีเก๋อหลงกล่าวว่าเราเป็นตัวแทนท่านพ่อมาคำนับเก๋อใจจูเพื่อหารือความร่วมมือกันท่านเป็นขุนนางเมืองถงเหยินมาทำอะไรคิดส่งสารท้ารบหรือเย่เซียวเทียนแหงนหน้าหัวเราะแล้วกล่าวว่า <laughs> ข้าพเจ้าแม้เป็นขุนนางเมืองถงเหยินแต่สนับสนุนความคิดของวีเจียนโจให้การต้อนรับชนเผ่าเก๋อตัวเหล่าเก๋อใจจูล่วงรู้กุศลเจตนาของข้าพเจ้าเป็นอย่างดีกว่าจีเก๋อหลงทวนคำกุศลเจตนาหันไปกล่าวกับเก๋อตัวเหล่าว่าเก๋อใจจูคนผู้นี้เจ้าเล่ห์เพทุบายรู้จักแต่ใช้ลิ้นลมคมคายพูดอย่างหนึ่งกระทำอย่างหนึ่งท่านอย่าได้หลงเชื่อมันใช่หนีพอฟังก็ต้องครุ่นคิดที่แท้ไม่ใช่สหายของพี่เขย เหวินอ้าวยิ้มพลางแล้วกล่าวว่านายน้อยเก๋อหลงพวกเราแสดงท่าทีสนับสนุนเก๋อใจจูแล้วท่านใหญ่ต้องยุยงให้แตกแยกกว่าจีเก๋อหลงแค่นเสียงดังเฮ้อแล้วกล่าวว่า พวกท่านนึกถึงแต่ผลประโยชน์พอเกิดความเปลี่ยนแปลงก็ตระบัดสัตย์คืนคำไม่อาจยึดถือได้ครั้งนี้ตระกูลกว่าจีเราคิดจับมือกับชนเผ่าเก๋อตัวเหล่าไม่เพียงจัดเตรียมของขวัญมาตัวเรายังคิดสู่ขอจากเก๋อใจจูรวมเป็นทองแผ่นเดียวกันนี่จึงเป็นความจริงใจพวกท่านมีหรือไม่ หัวหน้าชนเผ่ากวาจียืนอยู่ในกลุ่มผู้ติดตามตอนแรกยังนึกชมเชยบุตรชายมีการแสดงออกที่ดีมิคาดเขาเอ่ยถึงการสู่ขอเรื่องใหญ่เช่นนี้กลับไม่หารือกับตนเองแม้สักคำเดียวเก๋อตัวเหล่าก็งงงันวูบจึงกล่าวนายน้อยเก๋อหลงยังไม่ทราบเรามีบุตรีเพียงคนเดียวตอนนี้ยกให้ผู้อื่นแล้วน้ำใจของนายน้อยเก๋อหลงครั้งนี้เราไม่อาจรับไว้ กว่าจีเก๋อหลงชี้มือไปยังใช่หนีร้องบอกว่าเก๋อใจจูจะได้เข้าใจผิดคนที่เก๋อหลงคิดสู่ขอเป็นนางใช่หนีลืมตาจนกลมกว้างคลุ่นคิดขึ้นคนตัวใหญ่นี้คิดสู่ขอเราผู้อื่นเพียงมาเป็นเพื่อนพี่เขยจะไหนเจรจาถึงการแต่งงาน ใช่หนีมีรูปร่างเตี้ยเล็กต่อให้เขย่งปลายเท้าขึ้นก็สูงแค่หน้าอกของกวาจีเก๋อหลงส่วนสูงต่างกันอย่างลิบลิ่วเมื่อยืนคู่กันคล้ายนกกระจิบกับนกกระจอกเทศก็มิปานเย่เสี่ยวเทียนก็รับฟังจนลืมตาค้างคลุ่นคิดขึ้นเก๋อหลงผู้นี้เป็นไรแล้วหรืออยู่ในช่วงติดสัตว์นึกถึงแต่การหาภรรยาหากตบแต่งใช่หนีไปอย่างนั้นยายไม่ใช่เป็นคู่เขยของเราหรือ เก๋อตัวเราเห็นพันธมิตรกลายเป็นหลานเขยยามกระทันหันก็ไม่อาจปรับตัวได้ต้องฝืนหัวเราะแล้วกล่าวว่า <laughs> นายน้อยเก๋อหลง ให้ความกรุณานักแต่ว่าเรื่องนี้เกี่ยวพันถึงอนาคตของหลานสาวเราต้องหารือกับบิดามารดาของนางก่อนไม่ต้องรีบร้อนไปยังคงสนทนาถึงการจับมือก่อนกว่าจีเก๋อหลงกล่าวว่าเก๋อใจจู ต้องการผืนดินจากจางจือฟูมันต้องไม่ยอมรับปากถึงแม้ว่าท่านได้รับการสนับสนุนจากตระกูลอุย แต่หากเพิ่มตระกูลกว่าจีเราจะเกิดผลผิดแผกแตกต่างเมื่อพวกเรารวมเป็นทองแผ่นเดียวกันตระกูลกว่าจีย่อมถือเป็นภาระที่ไม่อาจปฏิเสธได้ในส่วนนี้เชื่อว่าตระกูลอุยไม่แน่ว่าจะกระทำได้เหวินอ้าวยิ้มเล็กน้อย ไม่เอ่ยสอดคำใดเพียงชำเลืองมองใช่หนีแวบหนึ่ง เห็นแม่นางใช่หนีลืมตากลมโตมองดูกว่าจีเก๋อหลงดูเหมือนว่าหญิงสาวนี้มีความรู้สึกที่ดีต่ออีกฝ่าย ที่ผ่านมาชาวเขาเอ่ยปากฝากรักกันอย่างเปิดเผยหากเกิดความรู้สึกที่ดีต่อกันอีกฝ่ายหนึ่งไม่ว่าบุรุษสตรีจะไม่ขวยเขินหากร้องเพลงชาวเขาเกี้ยวพาราสีกัน ปรากฏสามีภรรยามากมายคลองคลู่อยู่ร่วมกัน เพราะร้องเพลงชาวเขาโต้ตอบกันกว่าจีเก๋อหลงแม้ไม่ได้ร้องเพลงภูเขาแต่การแสดงออกอย่างเปิดเผยเช่นนี้ไม่ถือว่าเป็นการเสียมารยาทต่อแม่นางใช่หนีขณะเดียวกันนางต่างกับหญิงสาวชาวจงหยวนพอฟังว่าเอ่ยถึงการแต่งงานจะหลบลี้หนีหน้าไปยามนั้นใช่หนีกำลังพิจารณาเงื่อนไขของกว่าจีเก๋อหลงเห็นว่าศักดิ์ฐานะชาติตระกูลและหน้าตาไม่มีอันใดให้ค่อนแคะ นี่เป็นบุรุษในบุรุษมาจากครอบครัวที่เพียบพร้อมเพียงแต่สูงใหญ่ไปบ้างแต่นี่ไม่เป็นปัญหากว่าจีเก๋อหลงเห็นเหวินอ้าวไม่เห็นด้วยจึงกล่าวไม่เป็นไรหรือว่านี่เรากล่าวไม่มีเหตุผลพื้นที่ราบของถีซีซือตกอยู่ในมือของตระกูลจางกับตระกูลอุยท่านหากให้ตระกูลจางเฉือนแบ่งพื้นที่ให้กับเก๋อใจจูเกรงว่ามันไม่ยินยอมใช่หนีกล่าวอย่างไม่ยินยอมว่าคนตัวใหญ่หากพวกเราทั้งหลายจับมือกันไม่กลัวมันไม่ยอมเฉือนแบ่งพื้นที่ให้อย่างนั้นมิสู้ให้สวรรค์ตัดสินกว่าจีเก๋อหลงกลับเกรงอกเกรงใจต่อเจ้าสาวในอนาคตจึงแยกเขี้ยวหัวเราะแล้วกล่าวว่า <laughs> แม่นางน้อยให้สวรรค์ตัดสินอย่างไรผู้ใดเป็นแม่นางน้อยผู้อื่นเติบใหญ่แล้วข้าพเจ้าเรียกว่าใช่หนีท่านเรียกชื่อของข้าพเจ้าเถอะใช่หนีค้อนเขาวงหนึ่งจากนั้นยกมือไพล่หลังเดินออกมาบอกกล่าวว่าวิธีของข้าพเจ้าคือเลือกวัวตัวผู้ที่แข็งแรงตัวหนึ่งมิต้องให้ผู้คนจับผานไถเดินตั้งแต่อาทิตย์ขึ้นจนตะวันตกวัวไปไกลเท่าใด พื้นที่ส่วนนั้นเป็นของค่ายภูเขาเราจางจือฝูคงไม่คาดคิดว่าวัวตัวหนึ่งจะสมคบคิดกับผู้คนกระมังเหวินอ้าวกล่าวอย่างสงสัยใจว่าหากว่าจางจือฝูยืนกรานให้มันเป็นคนเลือกวัวจะทำอย่างไรหากไม่ใช้คนจับละผานไถท่านรับรองได้อย่างไรว่าวัวจะเตลิดไปยังพื้นที่ของตระกูลจางหากมายังดินแดนของตระกูลอุยเราจะทำอย่างไรใช่หนีสแยะหน้าล้อเลียนใส่เขาเพียงแย้มยิ้มไม่ตอบคำเกิดตอนเราขบคิดแล้วค่อยเข้าใจร้องว่าเด็กน้อยอันประเสริฐแผนอันประเสริฐ <laughs> จากนั้นเกิดตอนเหล่าอธิบายบอกกล่าวต่อเย่เสี่ยวเทียนเหวินอ้าวและกวาจีเก๋อหลงพวกเขาอยู่ในป่าเขาวิธีหาเลี้ยงชีพคือการล่าสัตว์จึงทำความคุ้นเคยกับลักษณะนิสัยความรักชอบและหลักเกณฑ์ในการเคลื่อนไหวของสัตว์ทั้งหลายคิดค้นวิธีการชักจูงและควบคุมบงการสัตว์สี่เท้าทั้งหลายใช่หนีพอเอ่ยปากเกิดตอนเหล่าก็เข้าใจจิตเจตนาของนางเย่เสี่ยวเทียนกับพวกทั้งสามยังเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งเกิดตัวเหล่าจึงสั่งคนไปจูงวัวมาตัวหนึ่งใช่หนีทำตามวิธีการที่พวกเขาคิดค้นขึ้นปรากฏวัวตัวนั้นวิ่งไป ตามเส้นทางที่ใช่หนีกำหนดไว้จริงๆใช่หนีหัวเราะฮิฮากล่าวกับเย่เสี่ยวเทียนและพวกเป็นอย่างไรเหวินอ้าวแม้มีภูมิรอบรู้กว้างขวางแต่ก็ยังไม่เคยได้ยินผู้คนเอ่ยถึงวิธีนี้มาก่อนจึงกล่าววิธีของแม่นางแยบคายยิ่งแต่ตอนที่วัวไถดินหากจางจือฝูส่งคนก่อกวนสร้างความแตกตื่นตกใจแก่วัวไถไม่วิ่งไปตามเส้นทางที่กำหนดไว้หากเตลิดไปยังที่ดินของตระกูลอุยจะทำอย่างไรใช่หนีเอียงหน้าขบคิดแล้วกล่าวอย่างนั้นก็ไม่แน่นักเหวินอ้าวขมวดคิ้วกล่าวว่าหมายความว่าไม่มีความมั่นใจถึง10 ส่วนกว่าจีเกิดหลงชำเลืองมองเขาแวบหนึ่งกล่าวว่าหากไม่จับอาวุธไม่หลั่งโลหิตถือเป็นวิธีที่ประเสริฐสุดขอเพียงมีความมั่นใจสัก6 ส่วนก็คู่ควรให้เดิมพันสักคราหากว่าจางจือฝูคิดคดโกงหรือพวกเราเป็นคนตายท่านคิดมั่นใจถึง10 ส่วนได้แต่จอดาบพาดคอจางจือฝูแล้วเหวินอ้าวฝืนยิ้มพลางแล้วกล่าวว่ามิใช่เราไม่กล้าเสี่ยงแต่ว่าเรื่องนี้เกี่ยวพันถึงผลประโยชน์ของตระกูลอุยเราผู้แซ่เหวินเพียงเป็นตัวแทนของอุยเจียนโจเรื่องนี้อยู่เหนือขอบเขตการตัดสินใจของเราเกิดตอนเหล่ากล่าวว่าเหวินเซียนเซิงไม่ใช่ผู้ตัดสินใจย่อมเกิดความห่วงพะวงวิธีนี้ใช่ดำเนินการได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับอุยเจียนโจ ของพวกท่านแล้วเหวินอ้าวกล่าวว่ามิผิดพวกท่านทางด้านนี้เตรียมการก่อนเราผู้แซ่เหวินจะกลับเมืองถงเหยินบอกกล่าวต่ออุยเจียนโจอย่างละเอียดหากว่าแต่เท้าเจียนโจเป็นเห็นชอบด้วยและเกลี้ยกล่อมให้จางจือฝูยอมรับเองกว่าจีเกินหลงพอฟังถึงตอนนี้ต้องชำเลืองมองดูเย่เสี่ยวเทียนเหวินอ้าวเตรียมกับเมืองถงเหยินอย่างนั้นเย่เสี่ยวเทียนจะไปหรือไม่น่าสมเพชกว่าจีเก๋อหลงประลองฝีมือกับเย่เสี่ยวเทียนพบความพ่ายแพ้อย่างพิศวงงงงวยพอแย่งชิงสตรีที่แย่งชิงก็สู้ไม่ได้จึงเกิดเป็นเงาทะมึนในจิตใจหากว่าเย่เสี่ยวเทียนรั้งอยู่ไม่จากไปเกรงว่าตนเองสู้เขาไม่ได้ชาวฮั่นพูดจาไพเราะอิสตรีไม่อาจทนรับการประเล้าประโลมลูกผู้ชายเช่นเขาใหญ่ไม่ใช่เป็นฝ่ายเสียเปรียบเย่เสี่ยวเทียนยิ้มพลางแล้วกล่าวว่าข้อเกรงของเหวินเซียนเซิงมีเหตุผลเช่นนี้เถอะข้าพเจ้ากับเหวินเซียนเซิงจะกลับเมืองถงเหยินพวกท่านทางนี้ก็ตระเตรียมก่อนหากว่าวิธีนี้ทำไม่ได้พวกเราค่อยหารือแผนอื่นกันกว่าจีเก๋อหลงมีสีหน้ายินดีสุดระงับคนผู้นี้ไม่รู้จักปกปิดขอเพียงไม่ใช่คนตาบอดจะสังเกตเขาความกระหยิ่มยินดีของเขาออกใช่หนีกวาดมองเขาแวบหนึ่งคิดอ่านในใจตัวโง่งมนี้ยินดีอันใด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 